การเปลี่ยน damper สิ่งแรกทำการเปิดเครื่อง เปิดโปรแกรม รอเครื่องพร้อมใช้งานให้สังเกตที่หน้าจอเครื่องจะปรากฏคำว่า Ready หรือตัวเครื่องจะขึ้นว่า Idle กดปุ่มซ้ายที่เครื่องเพื่อขยับหัวพิมพ์ออกจาก capping ขั้นตอนต่อไปก็ทำการปิดโปรแกรม ปิดเครื่องพิมพ์ แล้วทำการเปลี่ยน damper จากนั้นจับตลับหมึกขึ้นมาและใช้ทิชชู่รองตลับหมึกไว้ และใช้คีมตัดสายยางแพรเหนือข้อต่อประมาณ หนึ่งเซนติเมตร ขั้นตอนนี้เวลาทำใช้ความระมัดระวัง เพราะหมึกอาจจะกระเด็นเลอะเทอะใส่ได้แล้วก็นำตลับใหม่เสียบเข้ากับสายยางแพรให้แน่น ทำไล่ไปทีละตลับ จนครบหกตลับสี นำไซริงค่อยๆดึงน้ำหมึกกลับเข้ามาให้เต็มตลับ ไม่ให้มีอากาศภายในตลับ จนครบทุกสีเช่นกันเมื่อดึงน้ำหมึกเข้าตลับครบแล้ว ก็นำตลับแต่ละตลับเข้าที่ให้ถูกต้องตรงบล็อกของแต่ละสี และทำการกดให้แน่น เช็คตลับให้เข้าล็อกไม่เอียง ต่อจากนั้นลองกดเทสหัวพิมพ์กับวัสดุที่ใช้งาน เพื่อทดสอบการพิมพ์ว่าสีออกครบหรือไม่ หลังจากมีการเปลี่ยนตลับใหม่แล้ว การเปลี่ยน capping ทำการเปิดเครื่อง กดลูกศรซ้ายให้หัวพิมพ์ขยับออกจาก capping ตรงตำแหน่ง capping นี้ ก่อนถอดออกขอให้ทำการจำตำแหน่งการใส่ไว้ด้วย เพราะจะมีรูสองข้างที่แตกต่างกัน ข้างซ้ายมือเป็นวงรี และข้างขวามือเป็นวงกลม เมื่อใส่กลับมาอันใหม่ต้องตำแหน่งเดิม แล้วใช้ไขควงขันน็อตที่ยึดออกทั้งสองข้าง ใช้มือค่อยๆจับ capping ขึ้นมา สังเกตจะเห็นมีสายแพรยางสองเส้นใต้ฐาน capping ค่อยๆดึงสายยางแพรออก หรือใช้คีมตัดออกประมาณหนึ่งเซนติเมตร จากนั้นก็เสียบสายแพรเข้ากับ capping ใหม่ให้แน่น ให้ครบทั้งสองเส้น แล้วใส่ capping กลับเข้าตำแหน่งเดิม สังเกตตำแหน่งตรงรูข้างซ้ายมือ ต้องเป็นวงรีและข้างขวามือเป็นวงกลมให้ถูกต้อง และยึดด้วยน็อตทั้งสองข้างให้แน่น ขั้นตอนต่อไป เปิดเครื่องพิมพ์ สั่ง cleaning test สี ถ้าค่าสีออกครบ เครื่องก็พร้อมใช้งานได้ตามปกติ การทำความสะอาดยางปาด ใส่น้ำยาโซเวนหยดประมาณ สองซีซี ลงบนผ้าเช็ดหัวพิมพ์สีขาวที่ได้ไปพร้อมเครื่อง นำไปเช็ดยางปาดให้สะอาด การทำความสะอาดยางปาด แนะนำให้ทำทุกครั้ง หลังจากมีการใช้งานเสร็จทุกครั้งก่อนการปิดเครื่องพิมพ์